ก็ขอกราบสวัสดีคนไทยที่ใส่หน้ากากอนามัยหายใจลั่นนะครับ ก็อยู่กับผมอีกแล้วครับ KuJong FF นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการยิงหัวนะครับ ปืน ซองควงยังไงให้เทพนะครับ ดีเซิร์ตเดี๋ยวผมก็จะมาสอนคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวนะ โอ้โหเขายิงหัวแตก ก็ ไม่ได้เฟี้ยวอะไรอ่ะก็อ่อนแพ้ โอ้โหโหเออเออนะครับ โอ้โหตัว นะครับก็แบบ คลิปหน้าเดี๋ยวพี่มาสอนยิงยิงหัวดีเซิร์ตนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเกิน เกิน รอ โอ้โหแม่งตัวเตกนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเข้าสู่มาสอนเลยครับ ไป อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ มา อันดับแรกครับวางเป้าไว้ข้างตัวศัตรูนะครับ แล้วก็ลากมันตัว J นะครับ ก็จะโดน หัวนะครับเห็นไหม ครับ เห็นไหมครับก็นกก็จะตายนะครับนี่ครับลากสุดหน้าจอเลยนะครับแบบแรงๆเอาเป้าไว้ข้างตัวแล้วก็ลากแบบตัว J นะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้จักตัว J นะ เรียน A B C D E F G นะ <laughs> ทุกคนน่าจะรู้จักตัว J นะท่องมาตั้งแต่ตอนเด็ก ตัว J แบบนี้ครับแต่ว่าแบบตัวติ๊กถูกเลยนะ ตัวติ๊กถูกแบบแนวตรงอะลากแบบนี้เลยแบบตัว J เลย โอ้โหโอ้โหจะโดนตัวแบบนี้ครับ เห็นไหมครับส่วนใหญ่จะมีสีแดงเยอะกว่านะครับ เดี๋ยวผมไปทำต่อนะครับ ก็เอาเป้าไว้ข้างตัวแล้วก็ลากตัว G นะครับ ที่ได้เลยมาสอนดีเซิร์ต โอ้ยเจ้าเฮ้ยมันนี้มันนี้มันนี้เกิน เอาขึ้นเอาขึ้น ข้ามขึ้นเลย ข้ามขึ้นเลย ไม่ขึ้นลากไม่ขึ้นอะไรจะจูบ ไอ้น้อง ไอ้น้องตั้งไอ้บอลไม่ถูกเลย เอาหัวแตก แตกนะทำอย่างนั้นนะ อุ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย เอาเหี้ย sniper เว้นเว้น โอ้โหเย็ดแม่ อันนี้คือไม่ได้เอาจริงนะครับแค่ส่งฟรีสไตล์ ที่จะที่จะแบบเอาจริง พื้น เอ็ม พี สี่สิบ ใครๆก็เข้าหัวไอ้น้องถ้าเป็นแอคอะ มีคนส่งข้อความมา มีคนส่งข้อความมาผมแหลก โอ้เชี่ยแหลก ส่งข้อความมาเพื่ออะไรเนี่ย วันตีผม อะไรของมันวะ โอ้ ลากไม่ติดชีวิตเปลี่ยน มากลัวจริงแล้วมา ติดเล่นติดเล่นกันไปทุกวันนี้ ติดเล่นเหรอ ติดเล่นเหรอ เอาจริงเอาจริง เอาจริง อะไรของมันวะ เอาจริง เฮ้ยตัวแตกเลย ตัวตัวตัว แม็กหนึ่งสาม อุ้ยเข้าหัวอยู่ ไม่ได้ตั้งใจลากเข้าหัว อย่างกับสคริปต์ ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ได้ตึงหรอกครับปริคิตุย เฮ้ย สไนเปอร์ว่ะ แต่ลูกซอง ดีเซิร์นไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่ ดูดิ หัว โอ้ยเหี้ยใส่แม็กอยู่ แต่อัดตัวกูนะไม่ไม่พิวไม่พิว โอ้แม่งเวกเตอร์คู่ไอ้เหี้ยใครๆก็เข้าหัวเลยน้อง วิจับ เวกเตอร์น้องก็เดินไม่ออกแล้ววิลากไม่ติด ผม ไม่ได้เล่น Desert นะ ไม่ได้เล่น Desert เอาจริง โอ้เวกเตอร์แม่งเข้าหัวง่ายอะไรไก่ แอค ดูครับระยะจูบครับ ครับ โอ้โหสู้ไม่ได้อ่ะตัว สมเพศ มามามาพี่เอาจริงละโอ้โหไม่โดน ไม่โดน โอ้โห โอ้โห ตัวตัวแตก เออเออเออ Desert อ่ะก็ไม่ยากหรอกวางเป้าไว้เลยหัว อย่างเงี้ย โอ้โห โอ้โห โคตรตึง เฮ้ย หลบหัวได้ไงวะ เกินเกิน ผมได้จริงเต็มที่เลย สแนป อันนี้ หัว แวบ โอ้โหไม่ทัน โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้สวัสดีครับเดี๋ยวนะก่อนไปโชว์หัว ก่อนไปโชว์หัว ก่อนไปโชว์ไม่โชว์ เฮ้ยเกิน เดี๋ยวนะก่อนไปต้องหัว ขอแก้แค้นในนี่นะ เออ มองเป้าไม่ดู เฮ้ยใครยิงตัวผม โอ้โห นั่น เม็ดเดียวแตกสอง เรียกสองเลยขอแก้แค้นนั่นแป๊บนึง เดี๋ยวนะครับ เออมารีวิวเลย หัว รอโชว์ฟรี เชียร์เวกเตอร์ กากว่ะ ทำไมก็ไม่มีปัญญาสู้ โอเคครับเพียงแค่นี้สวัสดีครับ